ใครที่ เฟสบุ๊ค มีข้อมูลไม่ครบถ้วนนะครับ จะพามาอัปเดต เฟสบุ๊ค กันก่อนนะครับ ถ้า Android ใครใช้ Android ก็เข้า Play Store นะครับ ใครใช้ Apple ก็เข้าที่ App Store นะครับ เข้ามาที่ Play Store เสร็จแล้วนะครับ มีช่องที่ search หาด้านบนนะครับ ด้านบนในช่อง search ค้นหานะครับ ก็เขียนคำว่า Facebook นะครับ F A C E นะครับ B O O K นะครับ กดไปที่ Facebook เลยนะครับ เข้าไปหน้า ต่อไปนะครับนะกด search หาเลยนะครับ กดโอเค กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปนะครับ ไม่ใช่ Facebook Lite นะครับ เขียนอาจจะแอปจะเป็นเขียนว่า Facebook อย่างเดียวนะครับ กดไปที่อัปเดตครับ ถ้าใครอัปเดตแล้วจะขึ้นคำว่าถอนการติดตั้งไม่ต้องทำอะไรครับ แสดงว่าเอ๊ะ Facebook ของคุณเป็นอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับนะหลังจากอัปเดตเสร็จสับเรียบร้อยครับ นี่เขาจะขึ้นคำว่าเปิดนะครับ กดเปิดไปเลยแล้วอดใจรอสักครู่เดียวนะครับ พอกดตรงเปิดนะครับอพอขึ้นคำว่าเปิดนี่รอสักครู่เดียวนะครับ ถ้า Facebook กลับมาหน้านี้แสดงว่าคุณอัปเดตเรียบร้อยครับ